คุณผู้ฟังคิดว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไร ที่ขัดขวางไม่ให้รวย เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไร หรือเพราะพวกเขาไม่มีอะไรให้ทำที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับพวกเขากันแน่ ไอเดียเชื่อว่าปัญหาของพวกเขาเหล่านั้นที่ยังไม่รวยสักที เป็นเพราะว่า พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองรวย คุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พิมพ์มาบอกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต พอพูดถึงการสร้างความร่ำรวย วิธีการที่จะพาเราไปสู่ความรวยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด และก็ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ฟังได้ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่า Google คุณก็จะเจอคำตอบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ตั้งแต่การหาเงินออนไลน์ การทำฟรีแลนซ์ การทำ YouTube ไปจนถึงการขายของ การทำธุรกิจ ข้อมูลมันเยอะเกินไป จนคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน จะทำอะไรดี เพราะว่ามีตัวเลือกมากเกินไป และถ้าวันนี้คุณอยากที่จะรวยเร็ว ภายในระยะเวลา สาม ปี คุณสามารถทำได้และเป็นไปได้ ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ โดยที่คุณผู้ฟังจะต้องมาตัดตัวเลือกข้อมูลต่างๆ ที่มันเต็มหัวของคุณออกไปซะก่อน แล้วมาจัดการกับความคิดและความต้องการของคุณเองอย่างจริงๆจังๆ จะได้ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าข้อมูลเยอะแยะแต่ใช้จริงๆไม่ได้สักอย่าง ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าอาชีพเสริมหรือการทำธุรกิจต่างๆ ที่คุณได้ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนั้น มันสามารถทำเงินได้จริงๆ ทุกอาชีพ แต่จะได้มากได้น้อยก็แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่ที่แน่ๆคือ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไร มันก็ได้เงิน สร้างรายได้ให้กับคุณทั้งนั้น แต่จะทำให้คุณรวยได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่ที่ว่า นิยามคำว่ารวยของคุณคืออะไรและเท่าไหร่ หากคุณมีตัวเลขและคำตอบอยู่ในใจแล้วว่า ความรวยที่คุณต้องการคือเท่าไหร่ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าสี่เคล็ดลับอะไรที่สามารถทำให้คุณรวยได้ภายใน สาม ปี เคล็ดลับที่หนึ่ง คุณต้องมีทักษะที่ได้เงินเยอะรายได้สูง หมายความว่าทักษะที่ผู้คนยอมจ่ายเงินในราคาที่สูง เช่น นักการตลาด นักกฎหมาย ฟรีแลนซ์ โปรแกรมเมอร์ แต่ถ้าคุณคิดว่าทักษะเหล่านั้นต้องใช้เวลานานเพื่อสร้างความเชี่ยวชาญ คุณก็ต้องหาทักษะที่คำนึงถึงวิธีการแก้ปัญหาให้กับผู้คน อีลอน มัสก์ได้กล่าวไว้ว่า You are paid in proportion to the magnitude of the problems you solve คุณจะได้รับค่าตอบแทนตามขนาดของปัญหาที่คุณได้แก้ไข ปัญหาของผู้คนส่วนใหญ่มีด้วยกันคือ เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์ และต้องการการยอมรับ ยิ่งคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนในเรื่องนี้ได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้เงินมากเท่านั้น ซึ่งทักษะที่คุณต้องการนี้สามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้ เคล็ดลับที่สอง ต้องรู้เรื่องนั้นๆให้มากกว่าคนอื่น เมื่อเลือกแล้วว่าต้องการที่จะเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติม เพื่อให้มีรายได้สูงๆ ต่อมาคือ คุณต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วย เพียงแค่ขอให้รู้มากกว่าคนทั่วไป คุณก็สามารถสร้างรายได้ หาเงินจากทักษะที่คุณมีได้แล้ว แต่อย่างน้อยก็ขอให้คุณมีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆ คุณก็เพียงแค่ต้องเรียนรู้ให้มากกว่าคนทั่วไป ก็พอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่ขอให้เก่งกว่าคนทั่วไป ก็ถือว่าดีมากแล้ว ขออนุญาตโฆษณาเว็บไซต์ขายไอเดีย ดอท คอม สักครู่นะคะ หากคุณต้องการหาไอเดียเกี่ยวกับการหารายได้เสริม งานออนไลน์ ธุรกิจเล็กๆ สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ขายไอเดีย ดอท คอม ขอบคุณค่ะ ดังคำพูดของคุณปู่ชาลีมังเกอร์ Go to bed smarter than when you woke up ตอนคุณนอนต้องฉลาดกว่าตอนที่คุณตื่น ไม่ต้องไปโหมระห่ำอยากเก่งเร็วๆ ขอแค่ให้เราเรียนรู้ทุกวัน จะมากหรือน้อยไม่สำคัญ แค่เก่งขึ้นทุกวันก็พอ ให้ความรู้ที่ตัวเรามีในวันนี้มันมีมากกว่าเมื่อวาน เคล็ดลับที่สาม ให้ฟรีๆก่อน ในช่วงเริ่มแรก อย่าเพิ่งคิดแต่จะรีบหาแต่เงินจากทักษะและความรู้ที่ตัวเองมี ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่มีฐานลูกค้า ยังไม่มีความน่าเชื่อถือ คุณต้องให้แบบฟรีๆก่อน เพื่อทำให้ผู้คนรู้จักคุณ สมมุติว่าคุณมีสินค้าหรือบริการมาขาย แต่ไม่มีใครรู้จักคุณ เขาจะไปซื้อหรือว่าเอาเงินให้คุณได้อย่างไร คุณต้องแนะนำตัวเองให้ผู้คนรู้จักก่อน ก่อนที่คุณจะไปเอาเงินเขา คุณก็ต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณมีอะไรดี ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้คุณได้ฝึกฝนความรู้ความสามารถของตัวเองซ้ำๆ คุณก็จะยิ่งทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และคุณจะทำให้พวกเขาเชื่อถือคุณในที่สุด ยิ่งคุณดูน่าเชื่อถือเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น อย่ากลัวการให้สิ่งดีๆฟรีในช่วงแรก เคล็ดลับที่สี่ ขายและให้เกินความคาดหวังของลูกค้า หลังจากที่คุณทำมาทั้งสามเคล็ดลับแล้ว เคล็ดลับสุดท้ายคุณต้องเริ่มหาเงินจากการขาย และต้องให้มากกว่าความคาดหวังของลูกค้า อย่าเพิ่งคิดมาก ให้ไปก่อนค่ะ ยิ่งคุณบริการดีเท่าไร ลูกค้าก็อยากกลับมาซื้อกับคุณอีก หรืออาจจะบอกต่อปากต่อปาก ทำให้คุณได้ลูกค้าเพิ่มโดยที่ไม่ต้องทำการตลาดเอง หากคุณสามารถทำได้ทั้งสี่เคล็ดลับนี้ คุณก็สามารถรวยเร็วได้ภายในสามปี โดยปีที่หนึ่งให้คุณเรียนรู้ไปก่อน ปีที่สองเริ่มสร้างตัวตน ทำให้คนรู้จักคุณด้วยการให้แบบฟรีๆ และปีที่สามก็เริ่มขาย หาเงินเข้ากระเป๋าได้แล้วค่ะ แถมอีกนิดนะคะ ถ้าคุณอยากจะหาเงินเพิ่มแบบทวีคูณ มีสองทางเลือกก็คือ หาลูกค้าเพิ่ม หรือเพิ่มราคาสินค้าหรือค่าตัวของคุณ คุณต้องเลือกเอาเองค่ะ ว่าจะเลือกอะไร คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาใน episode นี้ สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างเช่นเคยค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ